สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Raptor Thailand Official นะครับ Raptor ไม่ได้มีดีแค่ตัดหญ้า ทาง Raptor ของเราได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดคือปั๊มน้ำสามนิ้วหรือเรียกกันง่ายๆว่า Raptor RWP สามสิบ นะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตัว Raptor ตัวนี้กันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันน้ำมันที่เราใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ว่าเราใช้น้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ เราเติมน้ำมันเบนซินให้เต็มถังขนาด สามจุดหก ลิตรนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราใส่น้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เราเราสามารถตัว Raptor ตัวนี้สามารถใช้ได้หมดของทุกน้ำมันเครื่องนะครับ ขั้นตอนการใส่น้ำมันเครื่องก็เปิดฝานะครับ และน้ำมันเอาน้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ ที่เราเตรียมมาไว้นะครับ เติมเต็มเติมให้เต็มได้นะครับ ขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับ แล้วก็เติมให้เต็มได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่น้ำให้เต็มหอยโข่งของเรานะครับวิธีขั้นตอนการใส่นะครับ ก็แค่แกะฝาออกมานะครับ เทน้ำลงไปให้เต็มหอยโข่งนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำเต็มหอยโข่งนะครับ แล้วก็ใส่หางปลาไหลลงไปในท่อต่อท่อท่อน้ำเข้าสามนิ้วนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถสตาร์ทเครื่องและสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ขั้นตอนการสตาร์ทสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เหมือนเครื่องยนต์ทั่วไปครับ เปิดสวิตช์นะครับไปที่ on สตาร์ทครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับของตัวปั๊มน้ำ RWP สามสิบ Raptor ของเราครับ ว่าความแรงของมันมันแรงขนาดไหนสามารถพ่นน้ำออกมาได้ไกลขนาดไหนนะครับ และประสิทธิภาพของมันดีแค่ไหนนะครับ เราได้เห็นกันหมดแล้ว ต่อไปนี้ก็คือการสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อได้ที่เพจ Raptor Thailand Official นะครับ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายหรือตัวแทนของของ Raptor เรานะครับงั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ Raptor และก็ YouTube ของ Raptor ด้วยนะครับ สวัสดีครับ